นกเขาใหญ่สายปีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับ เด้อมื้อนี้ก็มาแลนบ่าวนะครับ หลังจากมื้อนี้เขารีวิวบ่าวไปนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งบ่าวท่านขุนนะครับ ดวงแรกนะครับผม ขึ้นดีออกละ
จูบนิดนึงครับ
จุ เนี่ยเขาลงกันนะโอ้จบอยู่ตอนนี้บ่าวเพิ่นนะครับ
คุณลุงมัน
ก็จะเป็นบ่าวอีหลุมนะครับ บ่าวปักเป่าว่าใส่หางนะครับนะครับ นี่ครับ
ปล่อยมันเล้งกับสัตว์ขึ้น
มื้อนี้มีร่มนะครับมื้อนั้นบ่มีร่ม
ต้องห่วงเรา
<laughs> มื้อนี้มีร่มนะครับขึ้นดีครับ
สัตว์แล้ว
นะครับ แต่ละคนสีหน้านะครับ
สัตว์เนี่ยฟังเสียงสนุก
ห้องนี้โน่ก็ขึ้นแล้ววะ
แม่นครับครับ
ห้องนี้โน่นะครับแต่ว่าเบิ่งห้องนี้โน่นะครับห้องนี้โน่ก็จะเป็นบ่าวสโน่มื้อนั้นแล่นบ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ก็ขึ้นแล้วครับเนี่ยครับแต่ว่ามันปีกแข็งนะครับ ก็เลย
ไปแล้วชัก
ยังมาอยู่ร่มมันไหนนะครับ
เสือก็ต้องเรียน
นะครับห้องนี้โน่ครับ
ไปจำก็เล่นก่อนบ่
อีกทางคนก็ ดวงสูงๆพูนเบาครับ ไอ้ต้องชาดนะครับ อันนี้เอาเมตร80มาเรียนนะครับ เมตร90จักหน่อยอย่างเงี้ยมาเรียนอีกดวงนะครับ น้องนีโน่ครับ <laughs> เอาปีกแข็งกัน <laughs> ตอกแตกตอกแตกล่อง <laughs> มาซูมมาซูมนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ
ฟังเสียงสนุก
นี่นะครับ ครับสองดวงครับคู่กัน ครับบ่าวอีหลุ่ม ครับ คุณแล้วก็น้องนีโน่ เซียนไก่บอยู่ครับไปเตะบอลครับ บ่าวเพิ่นหัก
ของเชียงไก่เป็นแน่
<laughs> เซียนไก่บ่าวหักเลยว่าเดี๋ยวมาแลนนะครับมื้อนี้ไปเตะบอลเนี่ย
วัด เนี่ย แม่ไปเลย
จับแล้วก็ชักขึ้นเด้อ
ปล่อยก่อน
บ่ต้องเรียนดอก
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
นี่ดึงจังซี่ นี่เจ้าเรียนจังซี่
พอเดี๋ยวได้แล้วครับ
<laughs> เบิ่งข้างหลังคือขุมหลุมเลยโนเอ้ย <laughs> เห็นนะครับว้าว
ไปทางคุณฮะ
เฮ้ยเยอะมาก
บรรยากาศตอนแรกครับ
เป็นบ้าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้ากับไปด้วย
แน่นเบา
ไป
เดี๋ยวเบิ่งข้องขุนก่อน
บ้าคุณไม่ตาพ่วง บ้าคุณไม่ตาเนี่ย
เห็นอยู่ ข้างเลยเดี๋ยวไม่เห็นเลยเนี่ย
คุณนั่ง
หาวอีหลุม
บ่าวลูกหนัง
จวนนอนนอนนอน แต่มันมีความสุขคัก
เลี้ยนปวดหัว เฮ้ยคุณ
ลายหลุมมันมีหาง
วิ่งว่าว
สามดวงนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ยังมาแลนอีกดวงหนึ่งเป็นไหเป็นสี่ครับ
อุ้ยบุกลากกูไปแล้วบุก
นี่เล่นวะ
แล้วให้โนมัสนูนะครับ เอามาแลนอีกดวงหนึ่งนะครับ
นี่ครับก็เสียก
<laughs> ที่ให้สามคนนี่เรียนนะครับ สามคนนี่เรียนแล้วก็ให้โนไปโยนโยน
ลมทวนอีกวะเนาะ
จับดี
ไม่ได้ลมทวนวะบาด
เอาดีๆเลย
เล่นไม่ว่าใช้เนี่ย
จ้าจ้ากัดกัดโอ้ยเจ็บมือเลย
คุณโลงไงกุ๊บ
เฮ้ยต้องเป็นอยู่วันเสือกถือว่าไก่นี่เลย ไก่เสือ
ไม่น้องเพราะว่ามาแล้ว
มันบ่ทันได้ลงนู่นน่ะเดี๋ยวเบ้า บ้าอยู่เรื่องบุตร
ของโหนลงนะครับ เหลือของผมดวงหนึ่งเพราะล่มมันเริ่มคอยแล้วครับ ของโหนมันปีกแข็งนะครับ ลง
บ้า
อีกดวงหนึ่ง
ถ้าโอ้ยทางนี้ร่มแบบ
ของอยู่
น้ำมันเศร้า
ของอยู่นี่ของกูเรา
ฮะ
ที่ใส่บ้าสนู่น
เวทนั่นน่ะ
ของกูเด็ก
โอ้เวท
บ้าสนู่นอย่างดี
โอ้ไม่อยากได้แล้ว เรียนทุกขึ้นอะไรละเบามันอะไรเรียน
หางห้องเลย
โนมัดสูตรโหเลย
นะ เบื่อละ เหลือ
มันโมเม่วะ โอ้ก็บ่บอกกูกูสิซีนนำ เบิ่งแล้วตอนที่นั่นเบ้าแล้วก็
บนตอนรีวิวบาร์แล้วยินรีวิวอยู่
นี่เด้อ กางเฟื่องมาตรฐานเลย
แค่หรอโน่
จ้าครับ
ไอ้โน่เอาลงมาลงมาเอา
เฮ้ยบอกเอาหาง
เออไปหุ่นเนี่ยไปเอาหางออก อันนี้เมตร90นะครับ
ต้องไปถึงบ่
เออลงไปหุ่นน่ะ
อยากขอล้มนรกแห้ง นับอีกเบา งานตรงเลยตรงเลยอยู่ เออพอดีเลยเนาะว่าเอา เบาเนาะ
กองมันเนี่ย โลกก็เอาหน่อยลงไป ว่างเออว่างว่างว่างทางมันไหลแลนออก
ยัง เออรู้แล้ว
หางยาวครับว่าวดวง
เออหางเนี่ย
หางก็จะเป็นผ้า แผ่นฝ้าครับยิบซ้ำนะครับเด้อ สื่อน้ำหลานวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับแต่หางสีขาวๆแบบนี้ครับ
เอาละวะ
ไป <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ
ขึ้นไปอีกตัวละ แปลงเอ้ยมา
โหยครับ อยู่ร่มแล้วครับ
ซุ่มบ่ได้เลย
ครับลายธงชาติครับ อันนี้อีกดวงหนึ่งครับ <laughs>
ดวงกันธนูเหรอ ดวงธนู
ไปแล้ว บัวสู้
เฮ้ย
สองดวงนะครับ อยู่ร่มนะครับ ไล่เสียกสุดแล้วครับ กลับแล้วครับมันมืดแล้วครับ ทีมงานเล็กหน่อย
มืออื่นพอกัน
<laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มืดแล้วครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ